CJ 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 MORE มากกว่าซูเปอร์มาร์เก็ต CJ สวัสดีครับ
ครบ ครบทุกสิ่ง ถูกจริงถูกทุกวัน
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมเปิดฉลอง CJ MORE ฟรีคอนเสิร์ตหมอลำวาไรตี้วงดาวเคียงเดือนนะครับค่ำคืนนี้ให้คุณลูกค้าทุกท่านนั้นได้สนุกสนานครื้นเครงกันนะครับไปกับ CJ MORE สาขาโพธิ์ทองบ้านเฮานั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าร้าน CJ นะครับเป็นร้านสะดวกซื้อที่บริหารงานโดยคนไทย พร้อมเปิดมิติใหม่แห่งการช็อปสินค้าทันสมัย พร้อมโปรโมชั่นมากมายไม่ว่าจะลดแลกแจกแถมเอาใจเหล่านักช็อปทุกท่านนะครับ ให้คุณลูกค้าได้ช็อปกันที่สุดคุ้มกันหลากหลายโซนกันเลยทีเดียวนะครับ มาถึงการบอกกล่าวนะครับโปรโมชั่นต่างๆของทาง CJ กันก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นในโซนของซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับที่รวบรวมสินค้าของกินของใช้อุปโภคบริโภคของใช้ในบ้านของใช้ในครัวเรือนนะครับหรือจะเป็นสินค้ากลุ่มแม่และเด็กมากกว่า 12,000 รายการนะครับให้คุณลูกค้าท่านนั้นได้เลือกช็อปเลือกซื้อกันนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยวันนี้ใครที่เข้าไปช็อปไปซื้อคุณจะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้ากลุ่มของเครื่องครัว เราก็นำมาลดราคาทั้งซื้อ 1 แถม 1 ซื้อ 2 ฟรี 1 ลดกันสูงสุดถึง 50% ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองซอสปรุงรสต่างๆนะครับวันนี้ขนมาเอากระใจพ่อครัวแม่ครัวกันทุกท่านเลยนะครับในโซนของซูเปอร์มาร์เก็ตหรือสาวๆหนุ่มๆท่านใดที่กำลังมองหาสินค้าความสวยความงามนะครับในโซนของร้านนายบิวตี้ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมผิวหน้าผิวกายอาหารเสริม หรือครีมกันแดดนะครับสวยครบครบทุกสิ่งนะครับในราคาเริ่มต้นแค่ 9 บาทเท่านั้นเอง วันนี้ใครที่บอกว่าอยากได้โลชั่นบำรุงผิวไม่เป็นโลชั่นธรรมดาโลชั่นน้ำหอมหรือโลชั่นกันแดดร้าน CJ หรือว่าในโซนของนายบิวตี้เราก็จัดโปรพิเศษให้ด้วยนะครับทั้งซื้อ 1 แถม 1 เช่นกัน และก็ผลิตภัณฑ์มาร์กหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าคุณลูกค้าก็โปรโมชั่นนะครับ1แถม 1 ด้วย สอบถามได้นะครับเรามีสาวร้านนายที่คอยให้คำแนะนำคำปรึกษาสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งโซนครับในโซนของวัยรุ่นทุกท่านเลยที่กำลังมองหาของขวัญของฝากต่างๆ มากมายกันนะครับนั่นคือในโซนของอูโนะนั่นเอง รวบรวมสินค้าแฟชั่น gift shop อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องเขียน อุปกรณ์เสริมความงามตุ๊กตา gift shop ต่างๆ ที่สำคัญครับเราสมาชิก CJ สบายการ์ดซื้อสินค้าในโซน A Home ทุกรายการเราลดโปรโมชั่นพิเศษเลยถึง 20% นะครับหรือในโซนของ A Home นะครับสินค้าเพื่อนบ้าน เรื่องบ้านเรื่องง่ายตอบครบทุกโจทย์เรื่องงาน DIY นะครับไม่ว่าเป็นอุปกรณ์ช่างอุปกรณ์สวนซ่อมแซมต่างๆ นานานะครับหรือจะเป็นทางด้านของเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับสมาชิก CJ สบายการ์ดซื้อสินค้าในโซน A Home หรือโซนสีน้ำเงินนะครับรับแต้มคูณ 2 ส่วนท่านใดที่มาแล้วยังไม่มีบัตรสมาชิกหรือยังไม่ได้สมัครบัตรนะครับยังมีเวลาให้คุณลูกค้าได้ไปสมัครกับน้องสาว CJ ที่รอต้อนรับคุณลูกค้าอยู่ในเต็นท์สีชมพูนั่นเองนะครับสิทธิพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่ถือบัตรสมาชิกนะครับ หรือตลอดการเดินช็อปสินค้าในร้าน CJ นะครับถ้าคุณกำลังมองหาทางด้านของเครื่องดื่ม ดับกระหายคลายร้อนกันวันนี้ก็พลาดไม่ได้ในโซนของบาวคาเฟ่คาเฟ่ชุมชน รสชาติถูกปากราคาถูกใจนะครับชงสดแก้วต่อแก้วด้วย ช่วงนี้นะครับเราก็มีเมนูเครื่องดื่มหลากหลายเมนูให้ท่านนั้นได้สั่งทานกันนะครับ signature กาแฟบาวและบาวมิกเย็นด้วย แต่วันนี้ครับเปิดฉลอง CJ MORE สาขาใหม่ เราจัดโปรโมชั่นนะครับซื้อ 1 แก้ว แถมฟรีอีก 1 แก้วจ่ายแค่ 35 บาทเท่านั้น สิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้าสมาชิก CJ สบายการเท่านั้นนะครับวันพรุ่ง